มข้างนอกอารมณ์กระทบมันก็จะมากขึ้น ไม่เหมือนเรามาอยู่ที่ประพฤติปฏิบัติไม่มีอะไรมากระทบ นอกจากตัวเราเองจิตเราเองที่กระทบทำร้ายตัวเรากั้น จิตตัวเรา สิ่งข้างนอกนั้นให้เป็นบทเรียนให้เป็นการศึกษา เป็นการศึกษาให้เราได้ประสบการณ์ชีวิตของสังคมว่า แต่ละคนแต่ละลีลาแสดงออกมาต่างกัน ทำไมถึงต่างกันเพราะเขาเห็นสิ่งไหน ที่ใกล้ตัวเลยเห็นบ่อยเห็นชัดก็เอาตามสิ่งนั้น ฉะนั้นเราสักหนึ่งเสี้ยวของวินาทีของชีวิตที่อยู่ในโลก ที่อยู่ในสังคมทำแบบอย่างที่ดีสักแมปหนึ่ง ให้เขาได้เห็นสักนิดหนึ่ง จิตของเขาจิตของคนทั่วไป มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนแค่เสี้ยววินาทีเดียว หลวงพ่อพุทธทาสกล่าวว่าบ้าวูบเดียว ดีวูบเดียว เหมือนพระอานนท์ ปฏิบัติธรรมเดินจงกรมทำมาก ปล่อยใจโล่ง ไม่ไหวแล้ว พอจิตที่ปล่อย มันไม่รัดมันไม่บีบ มันโล่งโปร่งมันก็ว่างพอจิตว่างสติสมาธิสัมปชัญญะปัญญามันวิ่งปุ๊บขึ้นมา เห็นสภาวะความเป็นจริงจิตเกิดดับ จิตเกิดดับ ตามทันตลอดเวลาสุดท้ายเกิดปัญญาได้ปัญญาวิมุตติหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาญาณ นั่นคือสิ่งที่ปรากฏเป็นตัวอย่าง ครูบาอาจารย์ของเรามีเยอะแยะมากมาย แต่เราไม่รู้ชื่อ แต่ท่านก็ทำได้สำเร็จ ทำแบบไหนทำแบบอย่าง ตามแบบอย่างแบบฉบับตามทฤษฎีของพระพุทธเจ้า แห่งศีลสมาธิปัญญา แห่งสติปัฏฐานทั้งสี่อริยสัจสี่ เหล่านี้ล้วนแต่เรามาเดินตามแบบเดียวกัน เมื่อคนอื่นไปได้เราก็ต้องไปได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามทำได้เหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อเราออกไปแล้วก็ทำหน้าที่ของความเป็นคนดีมีคุณธรรม คนมีคุณธรรมก็เรียกว่าคนผู้ได้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม โสดาบันก็มีคุณธรรมโสดาบันสกิทาก็มีคุณธรรมสกิทาอนาคาก็มีคุณธรรมท่านอนาคา และก็ดำรงชีวิตอยู่เป็นปกติ ในสังคมจะทำมาค้าขายทำธุรกิจอะไรก็ทำแบบโสดาบันทำแบบสกิทาทำแบบอนาคา ต่างกัน ดำรงอยู่ได้ ไม่ขัดแย้ง ต่อกฎกติกาของสังคม แต่เราสามารถแยกส่วนได้ว่าเราทำอะไร และความผิดพลาดจะน้อยกว่าบุคคลที่ไม่ได้ไม่รู้ นั้นจึงฝากว่าเรากลับไปทำหน้าที่ ประกอบหน้าที่อาชีพการงาน ในแต่ละวันแต่ละวัน เป็นชีวิตประจำวันต้องประกอบด้วยธรรม ประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ ที่ว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทแล้วชีวิตก็จะไม่ตกต่ำ จิตวิญญาณก็จะไม่ตกต่ำ เมื่อจิตวิญญาณเราไม่ตกต่ำนั้นแหละชีวิตของเราก็จะอยู่จบของความเป็นมนุษย์ เมื่อดับจิตหรือตายจากโลกนี้ไป เราไม่ตกต่ำ ไม่ไปสู่ อบายภูมิทุคติวินิบาต นั่นมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่เป็นที่ไป ก็จะไปสู่สุคติภูมิ อย่างน้อยมนุษย์สมบัติ ขึ้นมาสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติและนิพพานสมบัติเป็นที่ไป ทำต่อเนื่องกันไป7 วัน 7 เดือน 7 ปี 7 ชาติ แล้วก็ได้ผลสำเร็จแน่ ยิ่งทำทุกวันทุกวัน นะเราทำทุกวัน มีเวลาทำทุกวันน้อยบ้างมากบ้าง พยุงจิต ของเราไว้ เหมือนการที่เรารักษาต้นไม้ไม่ให้มันเหี่ยวไม่ให้มันตาย ก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินให้การภาวนาที่รักษาจิตก็เช่นเดียวกัน ก็มีโอกาสนั่งภาวนาสักอึกลมหายใจ ทำจิตสติรู้ดูตามโอกาสตามเวลาที่เรามี ออกไปข้างนอกเราสักแต่ว่ารู้ดูให้ทันปรับจิตให้ทันจึงเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานตาม ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายเดินทางกลับไปด้วยความปลอดภัยและมีความสุขในการดำเนินชีวิตทุกคนทุกท่านเทอญ